และในวันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ challenge ผีไทย vs ผีต่างประเทศ มาลุ้นกันว่าจะเจอผีอะไรบ้างแล้วใครจะชนะ คลิปนี้แม่ที่เป็นหมอผีตลกมากๆช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและก็กดติดตามช่องขันติไม่รอช้าคอมเมนต์ผีที่ทุกคนกลัวที่สุดกันมาคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วไปชมกันเลย
ตอนนี้ยังจับผีไม่ได้สักตัวเลยนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอุ้ยนั่นเสียงอะไรนะ
อ่ะ
นั่นใครนะ
ฉันลูกกับฉันฉันหิว
คนหรือผี
คนคน
ไม่เชื่อฉันลองท่องมนต์ นี่เธอเป็นผีอะไรเนี่ย
ผีปอบค่ะ
ตอนผีปอบ vs แวมไพร์
อย่าทำหนูเลยนะคะ
อุ้ยน่าสงสารจังปอบเด็กซะด้วยฉันอยากได้ผีที่อายุเยอะๆหน่อย
มีค่ะเดี๋ยวนี้มี
โอ้โหพาฉันไปที
ได้ค่ะ
อุ้ยเหมือนตัวครึ่งบกครึ่งน้ำเลยนะ
นี่ นี่เลยค่ะสุสานของแวมไพร์แวมไพร์ตัวนี้นะคะอยู่เป็นล้านล้านปีแล้วค่ะตั้งแต่ไดโนเสาร์ยังไม่เกิดเลย
งั้นเดี๋ยวหมอจะทำไล่เวทมนต์แล้วนะ
ค่ะ
โอ้เพียงเฮ้ยทำไมยังไม่ออกมาแล้วเนี่ย
หนูมีวิธีค่ะ
อุ้ยเขาตายหรือยังเนี่ย
อุ้ยทำไมเรื่องเนี่ย
ถ้ายืนยืนยังไงเนี่ย ใครมา
ท่านแวมไพร์ฉันพาหมอผีมาหาค่ะ
ใครพูดนะ
อยู่ทางนี้
โอ
เออ้ แกจะทำอะไรฉัน
อุ้ยถูกใจผีตัวนี้ถูกใจเดี๋ยวหมอผีจะไล่เวทมนต์เรียกเจ้าไป
แกคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ
มาเดี๋ยวหมอผีช่วยโอ้มันลุกกุกเกิด เจอใครไม่เจอ
มันมีพลังค่ะระวังค่ะระวัง
เฮ้ย ออกไป เป็นอะไร
ไม่ได้แปลงฟันมากี่ร้อยล้านปีแล้ว
ไม่กี่ร้อยล้านปีหรอกตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ยังไม่เกิดเลยนี่แกคิดว่าจะมาทำร้ายฉันได้เหรอแกจะจับฉันไปอยู่ในไหน
ในหม้อ
แกจะจับฉันไปอยู่ในหม้อเหรอ
ใช่
ฉันไม่กลัวแกหรอกฉันมีพลังฉันคือแวมไพร์ ดึง ตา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 หยุด บ้าหรือเปล่าฉันเป็นแวมไพร์โอ้ย นี่ นะ แกกินพลังฉันเหรอ อย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อย่านะ ฉันมีโล่กำบังนะอย่านะอย่า
นึกว่าจะแน่สักแค่ไหน
อย่ามายุ่งกับฉันออกไป
โอม
ยอมแล้วอยากให้ฉันทำอะไรบอกฉันดี
ฉันจะให้แกพาฉันบินไปประเทศอื่น
ได้แต่ว่าแต่ว่าขออย่างเดียวดึงผ้าคลุมฉันออก
ทำสิ
เนี่ยค่ะ
ฮ่าฮ่านี่แน่
ผีปอบผีปอบช่วยข้าด้วย เร็วเร็วผีปอบช่วยข้าด้วย
ฟันฟันค่ะฟัน ฟันลงมันแรงเลย
นี่ค่ะ
อ้าวแล้วฉันจะเอาไปยังไงล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
มันจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง งั้นเดี๋ยวฉันเรียกผีนางรำให้ดูดีกว่าเรียกผีนางรำให้มันรำดูดีกว่าโอ้ เพียงรำให้ข้าดูเดี๋ยวนี้
ตอนผีนางรำ vs ผีโกโกวา
ตีไม่ได้เรื่องเลยค่ะ ตีให้ค่ะ เย้
อุ้ยมีผีตัวเดียวก็สนุกนะแต่อยากได้ผีต่างประเทศมันสักตัวนะโอ้ มาจงมาอีกตัวหนึ่ง
หวัดดี โก โกโกวาโตเพนเพนเดบีดา ว้า ตัวอะไรเนี่ย
ผีนางรำ
ลุกขึ้นมา
เรียกหนูมาทำไม
อ่ะก็อยากให้มันรำเป็นคู่กันนะ
รำคืออะไร
ผีไทยสอนผีเกาหลีสิ
ได้ค่ะ
ตั้งวง
ค่ะค่ะสลับค่ะ
ฉันทำไม่ได้ได้ฉันลองแล้ว
อย่าเถียงผีไทย
อย่าพูดมากนะนี่
ว้าย ว้ายตายแล้ว มารยาทไทยทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้
คาถาหมอเสื่อมหมดแล้ว
เต้นตามฉันไหมล่ะ
สามสองหนึ่งโกโกวาโต
โก
เสียเวลาผีไทยของฉันหมด
อะไรหนักหนาเนี่ยเป็นผีก็ไปอยู่ประเทศตัวเองสิ นี่ประเทศไทยเนี่ยนี่นี่ประเทศไทยเหรอ
แกต้องไป
ฉันไม่ไปฉันจะอยู่ที่นี่
ไม่
แกจะแข่งกับฉันเหรอแกจะแข่งกับ
ใช่
แกจะแข่งกับฉันเหรอ
ใช่
ทองทั้งตัว
อีเหลือม
แกแกรู้ไหมอำนาจฉันแค่ไหนฉันมองใครไปนะถ้าใครขยับตายหมด
แค่ ฉันแค่หักคอเธอก็ตายแล้วนะ
อ๋อฉันแกไม่ตาย
ไป ไป ไม่
นี่ นี่ แกแกยังไงล่ะ แกมันเก่งนะใช่ไหม นี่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  โอ้
เอากินไปนะ
แกเจ็บหัวใช่ไหมล่ะ
ได้
ฉันบอกแล้ว
ทั้งสองคน
ไม่ใช่คนฉันผี
โอ้โอ้พูดผิดอยู่ทั้งสองคนสองตัวตัวนี้กับตัวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นข้าจะไล่เวทมนต์ให้ไปอยู่ในหม้อเหมือนเดิม
ไม่เอา
ถ้างั้นก็สงบศึก
ไม่ฉันไม่ชอบมัน
ฉันก็ไม่ชอบมัน
ออกไป
ผีโกโกวาต้องปราบด้วยชุดผู้คุมแปลงร่าง
เธอกลัวอะไรอ่ะ
เขาเขาคุมฉันได้
จริงอ่ะ
หนูยอมแล้วหนูขอกลับกลับประเทศหนูแล้วแล้วกันอันยองเซโย
แต่ฉันไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวนี้ล่ะ นี่อยากทะเลาะ หายไปสักทีโอ้ยผีสองตัวนี้เหนื่อยมากเลยนะเสียงอะไรมันน่ารำคาญจังเลย โอ้ยผีไปกับผีลำโพงสู้กันหายฉันมีเท่านี้แต่ฉันจะจับยังไงล่ะเนี่ยสูงมากเลยนะ
มาทำอะไรตรงนี้
มาสู้กันหนักแล้วสู้กันจนล้มแล้วฉันจะเรียกให้มาอยู่ในหม้อโอม เร็วโอ้ยเรียบร้อยได้ทั้งผีไทยผีต่างประเทศเลยอุ้ยจับผีมามือเปื้อนหมดเลย โอ้ยผีเงือกตก
ผีเงือก vs ผีพายน้ำ
เอ้ยอย่างนี้ฉันต้องเรียกผีพายน้ำมาช่วยกันแล้ว
มีอะไรให้รับใช้คะนาย
การเจ้าผีเงือกนี่เลย
ได้เลย นี่แกทำลายฉันใช่ไหม
ให้ดูเข้านี่เลยดีกว่า จงเข้ามาอยู่ในบ้านเดี๋ยวนี้
เงือกสู้ชีวิต
เข้า
มาช่วยแล้ว
มาเข้ามาโอ้
ฉันยอมแล้ว
มาดูเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว นี่นี่
ไปขาล่างก่อน
ได้ได้ได้ โอ้
โอเค
เราทำตาโต ถ้าเป็นจะล้มค่อยๆล้มแบบโอ้
มาช่วยแล้ว
มาลงมาโอ้โห เรียกไปง่ายๆโอ้มันลุก
เยอะ
เจอใครไม่เจอ
อ่ะทีนี้แม่โบก็แบบว่าอุ้ยระวังนะครับ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย